ทีมเดินทาง
สวัสดีครับพี่พิมพ์
ผู้ใจของ
สวัสดีค่
เท
ดู
ะ
วันทรัพยากรครับ
พี่พิมพ์หน้าตาวันนี้ผ่องใสจังเลย
โอ้ยขอบคุณค่ะ
หรือเทเวศครับ
อ่าก็มีความสุขมากๆเนาะเห็นบรรยากาศแบบนี้
ขอบคุณค่ะ ค่ะมาตั้งแต่เมื่อวาน มาตั้งแต่เมื่อวานค่ะ
ครับ ครับเดี๋ยวเราจะไปหาแม่นุ่นกันนะครับ
จ้าจ้า
เดี๋ยวผมก็ก๊อกนิวก็จะถือโอกาสมอบของขวัญวันเกิดให้พี่พิมพ์ในวันพรุ่งนี้ เพราะว่าผมคงไม่มีโอกาสได้เจอพี่พิมพ์ในวันพรุ่งนี้นะครับ
จ้า ค่ะ
คือวันต่อไปเรามีโอกาสเจอกันอยู่แต่ว่าวันพรุ่งนี้เราไม่ได้เจอนะครับ
ค่ะ
ครับนี่ครับแม่นุ่นอยู่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเราไป นี่ครับ พี่พิมพ์
ค่ะ
ครับ สุขสันต์วันเกิดนะคร
ขอบคุณค่ะ ขัอบคุณ
บ
นี่วันนะคะ
ค่ะ
จาก
เจ้าของวันเกิดนะคะและ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่คือ
วันพรุ่งนี้
ค่ะ
ผู้มอบนะคะ
ครับ
ค่ะ
ขอให้
ขอบคุณคุณก๊อกก๊อกนิวนะคะ ขอกับแม่นุ่นก็ขอให้อ่ามีความสุขเหมือนกันค่ะ ยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะก็ขอให้เราเป็นกัลยาณมิตรกันแบบนี้
ครับ ครับ
ทั้งที่เราอยู่คนละที่ละถิ่นเนาะแล้วทีนี้มันก็มีเหตุอัศจรรย์เราได้มาเจอกันอยู่ที่บ้านลุงพล
ครับ ครับ
เราได้มาถ่ายคลิปได้มีกิจกรรมร่วมกันแล้วมาเจอกันอยู่ที่บ้านลุงพล
ครับ
แล้วเราก็มีความสุขด้วยกัน
มา มันไม่ได้เป็นแค่เพื่อนนะคะ เป็นเหมือนพี่เหมือนน้อง
ครับ
คือมีอะไรเราก็โทรคุยกันปรึกษาหารือกัน เหมือนญาติพี่น้องคนหนึ่งขอบคุณมิตรภาพ ขอบคุณสิ่งดีๆ
ครับ
ขอบคุณสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่กกอกเนาะขอบคุณมากๆเลย
ครับ
พี่ก็ขอบคุณทั้งคุณพงษ์ก๊อกก๊อกนิวแล้วก็คุณนุ่นนะคะ ที่เป็นกัลยาณมิตรเสมอมาค่ะก็โทรคุยกันตลอดไม่ได้เราเป็นเพื่อนกันแค่อยู่ที่กกอกเห็นหน้ากันนะคะ
ครับ
อยู่ที่ไหนเราก็ยังคุยกันเสมอปรึกษากันเสมอขอบคุณของขวัญนะคะที่ให้มา
ครับ ยังไงผมก็ ครับผมยังไงผมก็มีความรู้สึกที่ดีๆกับพี่พิมพ์ผมก็ถือว่าผมโชคดีมากๆนะครับที่ได้เจอกัลยาณมิตรที่ดี
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับที่บ้านลุงพลนะครับก็ขอให้พี่พิมพ์นะครับมีความสุขมากๆยิ่งๆขึ้นไปแล้วก็สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเป็นที่รักใคร่ของทุกคนทั่วโลกเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้
ค่ะ ค่ะ สา สาธุ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะ
คนที่ติดตามพี่พิมพ์ก็ไม่ใช่แค่อ่า
ค่ะ
แค่อยู่ในเมืองไทยแล้วเนาะก็มี
ค่ะ
เอฟ ซี ถ้าที่ต่างประเทศด้วยนะครับก็ขอให้พี่พิมพ์เจริญในหน้าที่การงานนะครับผมเองก็
ค่ะ ค่ะ
ขอเป็นน้องชายคนหนึ่งของพี่พิมพ์นะครับ
ค่ะ ยินดีเสมอค่ะแล้วก็จะเป็นพี่น้องกันตลอดไปพร้อมกับแม่นุ่นนะคะ
ครับผม ครับ ขอขออนุญาตกอดได้ไหม
อ่
ได้ได้
ครับ
าเป็นภาพที่เอาเอามามา
ฝากฝาก กล้องหน่อยครับ
หนูถือให้หนูถือ
มาค่ะเป็น
ขอกอด
ให้
ภาพเนาะ
พี่พิมพ์ครับ
ค่ะโอ้ค่ะรักเหมือนกันค่ะเนี่ยเป็นภาพที่เราไม่เคย
รักพี่พิมพ์นะ ครับ ครับ
แบบนะ
ครับ
อืมจะร้องไห้เลย <laughs> เนาะ
ก็เหมือนกัน
เราไม่เคยลึกซึ้ง
คนเราเนาะ
ปลื้มใจจริงๆนะครับพี่พิมพ์เนี่ยครับ
กันขนาดจ้ะ
คนเราเนาะคะ
ดี
แบบใจ
กว่าจะเดินทาง
มากๆกับ
ถึงใจนะ
มาถึงชีวิตวัน
ผมครับ
คะเนาะเรามีอะไรเราคุยได้ทุกเรื่องเนาะ
นี้นะคะเจออะไรมาเยอะนะคะพอเจอกัลยาณมิตรที่ดี
แม้แต่เรื่องภายในใจเราที่ไม่เคย
มันก็ทำให้เรา
ครับ
happy มีความสุขแล้วก็มีกำลังใจในการสู้ชีวิตต่อไปนะคะ
เราไม่เคยเล่าให้ใครฟังเนาะมันแบบ ไม่รู้อะเนาะ
สิ่งที่ผมมอบให้ก็ให้พี่พิมพ์ใช้ในวันที่มันมีประโยชน์กับพี่พิมพ์ก็
ค่ะ ค่ะพี่พิมพ์ก็ของอะไรก็ช่างถึงจะ
ใช้เลยนะครับ
พี่
เป็นแค่หนังสติ๊กพี่พิมพ์ก็
ไปเจ็ดล้านเลยนะ
สาธุพี่จะแจกค่ะ <laughs> แจกค่ะ
เพราะว่าผมเองก็ ให้แม่นุ่นเป็นคนเลือกช่วยนะครับนี่นะครับ
ค่ะ ค่ะโอ้ยขอบคุณ
ก็อยากให้พี่พิมพ์ได้ใช้ในงานรำงานอะไรแบบนี้ครับผม
ค่ะ จ้าโอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับครับขอบคุณพี่พิมพ์มากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะเป็นมิตรดีๆกอดอีกค่ะ
ครับ ครับ
นี่เป็นการกอดแห่ง
เนาะมันเป็นมิตรภาพที่ดีจริงๆนะ
พี่น้องมิตรภาพดีๆนะคะ
ครับขอบคุณมากนะครับ เอฟซีทุกท่านนะครับที่
ค่ะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนก๊อกก๊อกนิวมาตลอดแล้วก็กับพี่พิมพ์มาตลอดนะครับ
จ้ะขอบคุณค่ะ ค่ะ พี่พิมพ์ก็อีกเก้าร้อยก็จะถึงสี่พันชั่วโมงแล้วใกล้จะสร้างรายได้แล้ว
เราก็มาเจอ ครับ ครับ เรามาเจอกันที่นี่นะครับที่ที่บ้านกกอกนะครับก็ยินดีมากๆเลยถือว่าเป็นบุญวาสนาเรา
ถึงไม่ได้เจอกันตลอดเพราะว่าหน้าที่การงานเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะก็ยังโทรคุยกันยังมี
ด้วยเวย
ครับผม
มิตรภาพที่ดีต่อกันเนาะบางทีก็สวนทางกันค่ะ
ครับ <laughs>
เขาไปเรามาอะไรอย่างเงี้ยเนาะค่ะเดี๋ยวเมื่อคืนพี่พิมพ์ก็มารำสามสี่เพลงก็ยังไม่เห็นเนาะก็มาเจอกันวันนี้เนาะ
ครับ ครับ <laughs> ครับถือว่าเป็นพี่สาวน้องชายนะครับนะครับขอบคุณมากครับ
จ้าค่ะค่ะเช่นกันค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าหนูก็ขออวยพรให้พี่พิมพ์นะคะ มีความสุขกับชีวิต
จ้า
มีมีความก้าวหน้าในในในชีวิตของเรานะคะสมหวังทุกอย่างอย่าได้มีทุกข์อย่าได้มีโศกอย่าได้มีเคราะห์ขอให้พี่พิมพ์เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอุปสรรคทุกอุย่างอย่าได้เข้ามาก้ำกลายนะคะร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงตลอดชีวิตค่ะ
ค่ะ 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 สาธ ค่ะ ค่ะเช่นกันนะคะขอบคุณก๊อกก๊อกนิวแล้วก็แม่นิ่มนะคะแม่นุ่นนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับป้าเราไปร่วมงานกันนี้
ค่ะ
วันนี้เราก็จะไปร่วมงานต่อนะ
นะครับ
โห
คะ
ครับ
ดีใจเลยเนี่ย
เราไป happy
ครับ
ของขวัญชิ้นแรก
กันนะ กลับไปบ้านค่ะ